ค่ำคืนนี้แฟนบอลไทยทุกคนต่างจับตาไปที่ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหรือ เอ ซี แอล ที่ทีมจากไทยแลนด์อย่าง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ต้องยกทัพบุกแดนจิงโจ้เพื่อดวลแข่งกับ เมลเบิร์นซิตี้ สโมสรแกร่งแห่งเอลีกออสเตรเลีย เกมนี้ไม่ใช่แค่แมตช์ธรรมดาแต่มันคือศึกสำคัญที่มีเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของตัวแทนจากไทย ที่ต้องการสามแต้มเพื่อต่อยอดโอกาสเข้ารอบในเวทีใหญ่ของเอเชีย และแน่นอนชื่อของแตงโมลงปิยพงษ์ยิง ก็กลายเป็นไวรัลอีกครั้งเมื่อมีการพูดถึง สิบเอ็ด ตัวจริงที่บุรีรัมย์จะส่งลงสนามคืนนี้ แฟนบอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้องเล่นให้สุดต้องไม่กลัวใคร บรรยากาศก่อนเกมเต็มไปด้วยความคึกคัก แฟนบอลทั้งสองฝั่งต่างเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ สนามเมลเบิร์นเรคอร์แทง สเตเดียมถูกแต่งแต้มด้วยสีฟ้าและน้ำเงินของเจ้าถิ่น ทว่ามีมุมหนึ่งของอัฒจันทร์ที่เห็นผ้าพันคอสีม่วงของบุรีรัมย์โบกสะบัดอยู่ ท่ามกลางอากาศเย็นที่ลมทะเลพัดผ่าน แม้จะอยู่ต่างแดนแต่เสียงเชียร์ บุรีรัมย์สู้ๆ ดังขึ้นเป็นระยะสะท้อนถึงหัวใจของแฟนบอลไทยที่ไม่เคยปล่อยทีมรักให้สู้เพียงลำพัง สิบเอ็ด ตัวจริงของบุรีรัมย์คืนนี้ถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถันโค้ชอิชิอิรู้ดีว่าเกมนี้ไม่สามารถพลาดได้แม้แต่นิดเดียว ผู้รักษาประตูเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินมือกาวจอมเก่าที่มีประสบการณ์ในเกมระดับเอเชียมาอย่างโชกโชน กองหลังยืนแผงสี่ใช้ดิเอโก บาโตโลเมโอ เรบินซูลากา ปิติพลแดงสง่า และนฤบดินทร์วินรวัฒโนดมที่พร้อมเติมเกมรุกทางขวาเสมอขยับมาที่กลางสนามเป็นห้องเครื่องตัวสำคัญอย่าง โจนาธานโบลินกิ รัตนากรใหม่คามิ และพีรดลฉ่ำรัศมีสามคนที่คุมจังหวะกลางสนามได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนแนวรุกนั้นแฟนบอลตั้งตารอเห็นความเฉียบคมของ สุภชัยใจเด็ด ลอนซาน่าดูมเบีย และโจนาธานเฮอร์นันเดส ฝั่งเมลเบิร์นซิตี้ก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาจัดเต็มด้วยผู้เล่นต่างชาติระดับท็อป นำโดยเจมี่แม็กลาเรนกองหน้าทีมชาติออสเตรเลียที่เป็นดาวยิงตัวเก่งของลีกพร้อมด้วยวิงเกอร์ ความเร็วสูงอย่าง เลคอกี้และกัปตันทีมมิดฟิลด์ที่คุมเกมได้เนียนตา เกมนี้แฟนเจ้าถิ่นมั่นใจเต็มร้อยว่าจะเปิดบ้านคว้าชัย แต่ความมั่นใจนั้นเองที่อาจกลายเป็นดาบสองคม เพราะบุรีรัมย์ชุดนี้มีทั้งความเร็ว ความกล้าและจิตวิญญาณแห่งนักสู้ เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นบรรยากาศในสนามระอุทันทีเมลเบิร์นพยายามเปิดเกมบุกเร็ว ใช้บอลสั้นสลับยาวเพื่อหาช่องเจาะแนวรับของบุรีรัมย์ แต่แนวรับไทยยืนกันอย่างมีวินัย ดิเอโก้และซูลากาช่วยกันตัดบอลได้หลายครั้งแถมศิวรักษ์ก็ยังออกมาช่วยดักจังหวะได้ดี การป้องกันในช่วง สิบห้า นาทีแรกถือว่าแน่นหนาไม่มีรอยรั่วให้คู่แข่งเจาะได้ง่าย หลังจากตั้งรับอยู่พักหนึ่งบุรีรัมย์เริ่มตั้งเกมของตัวเองได้ ธีรดลคุมจังหวะกลางสนามได้อย่างดี คอยจ่ายบอลตัดแนวรับให้ศุภชัยวิ่งทะลุช่องอยู่หลายครั้ง นาทีที่ ยี่สิบสาม โอกาสทองแรกของบุรีรัมย์มาถึงเมื่อดูมเบียลากบอลขึ้นมาทางซ้าย ก่อนจะเปิดเข้ากลางให้ศุภชัยโหม่งเต็มแรง แต่บอลเฉี่ยวคานไปอย่างน่าเสียดาย เสียงแฟนบอลไทยที่นั่งรวมกันในมุมสนามถึงกับลุกขึ้นปรบมือให้ เกมยังคงดำเนินไปด้วยความเข้มข้น เมลเบิร์นได้โอกาสโต้กลับบ้างแต่ศิวรักษ์ยังเซฟไว้ได้ทั้งหมด นาทีที่ สามสิบสาม พีรดลตัดบอลกลางสนามได้อีกครั้ง ก่อนจะวางบอลยาวให้เฮอร์นันเดสหลุดเดี่ยวไปยิง ทว่าผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นยังพุ่งปัดได้ปอลายมือ เสียงถอนหายใจดังพร้อมกันจากมุมแฟนบอลไทยที่เริ่มเชื่อว่าเกมนี้มีสิทธิ์ได้ลุ้นจริงๆ ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ ศูนย์ถึงศูนย์ แต่ฟอร์มของบุรีรัมย์ถือว่าน่าประทับใจ ทุกคนเล่นด้วยใจและระเบียบทางแท็กติกอย่างยอดเยี่ยม แตงโมลงปิยพงษ์ยิงที่นั่งวิเคราะห์หลังเกมครึ่งแรกทางช่อง YouTube ถึงกับพูดว่านี่แหละบุรีรัมย์ที่แฟนบอลอยากเห็น ไม่กลัวใครไม่ยอมแพ้แม้จะอยู่ต่างบ้านต่างเมือง คำพูดนั้นสะท้อนความจริงที่เห็นได้ในสนาม เพราะบุรีรัมย์ไม่ได้มาเล่นเพื่อเสมอ แต่พวกเขามาเพื่อชนะ เริ่มครึ่งหลังโค้ชอิชิอิปรับแท็กติกเล็กน้อย ดึงแนวรุกให้บีบสูงขึ้นและใช้สปีดบอลสวนกลับให้เร็วขึ้น นาทีที่ ห้าสิบสอง แฟนบอลไทยเฮลั่นทั้งสนามเมื่อดูมเบียได้บอลริมเส้นก่อนลากหลบสองแนวรับเมลเบิร์นแล้วเปิดเข้าไปให้ศุภชัย ใจเด็ดซัดเต็มข้อบอลพุ่งเสียบเสาแรกอย่างงดงามประตูขึ้นนำหนึ่งถึงศูนย์ของบุรีรัมย์ทำให้ผู้บรรยายตะโกนลั่น ไทยแลนด์ขึ้นนำแล้ว เสียงเฮจากกองเชียร์ไทยดังก้องไปทั่วอัฒจันทร์ ฝั่งเมลเบิร์นถึงกับนิ่งไปชั่วขณะ หลังจากได้ประตูบุรีรัมย์เล่นอย่างมั่นใจมากขึ้น รัตนากรคุมจังหวะกลางสนามได้ดี คอยชะลอเกมและตัดบอลได้บ่อยครั้ง ขณะที่แนวรับยังไม่หลุด สมาธิของทีมอยู่ในระดับสูงนาทีที่ หกสิบเจ็ด เมลเบิร์นพยายามเร่งเกมและส่งตัวรุกลงมาเพิ่ม แต่แนวรับของบุรีรัมย์ก็ยังสกัดได้ทุกครั้ง ศิวรักษ์ออกแรงเซฟอีกสองจังหวะติดติดกันเสียงชมจากแฟนบอลออนไลน์เริ่มดังขึ้นว่า พี่แชมป์ยังไม่แก่เลยยังหนึบเหมือนเดิม เข้าสู่ช่วงท้ายเกมเมลเบิร์นเปิดเกมบุกแบบหมดหน้าตัก บุรีรัมย์ถอยลงมารับเป็นแผงแต่ยังคงมีจังหวะสวนกลับ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด เฮอร์นันเดสได้หลุดเดี่ยวอีกครั้ง แต่คราวนี้ผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าเสียก่อน นาทีที่ แปดสิบเจ็ด เจ้าถิ่นได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ แต่ศิวรักษ์พุ่งปัดได้สุดปอลายมืออีกครั้ง เสียงเฮดังสนั่นจนแฟนบอลไทยน้ำตาซึม เพราะมันคือช่วงเวลาสำคัญที่อาจเปลี่ยนผลการแข่งขันได้ และเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ทุกคนในสนามรู้ทันทีว่าคืนนี้บุรีรัมย์ทำได้ พวกเขาบุกมาคว้า สาม แต้มเต็มจากเมลเบิร์นซิตี้อย่างยิ่งใหญ่ หนึ่งถึงศูนย์ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสรถูกเขียนขึ้นอีกครั้ง พาพนักเตะไทยโอบกอดกันกลางสนามคือภาพที่แฟนบอลรอคอยมานาน ทุกคนยิ้มกว้างน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว หลังเกมแตงโมลงปิยพงษ์ยิงก็ออกมาวิเคราะห์ด้วยน้ำเสียงภูมิใจ นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามแต่มันคือชัยชนะของจิตใจนักเตะไทยแสดงให้เห็นแล้วว่าเราสู้ได้กับทุกทีมในเอเชีย ถ้าเล่นด้วยระเบียบวินัยและใจที่ไม่กลัวใคร เสียงชื่นชมล้นหลามจากแฟนบอลทั่วประเทศที่พร้อมจะยกนิ้วให้ทีมนี้ว่าสุดยอดของความเป็นนักสู้ สื่อออสเตรเลียเองยังต้องยอมรับความเหนียวแน่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเว็บไซต์ข่าวฟุตบอลชื่อดังในแดนจิงโจ้ถึงกับพาดหัวว่าทีมจากไทยเล่นได้อย่างมีระเบียบและเฉียบคมกว่าที่คาด พวกเขาชื่นชมศิวรักษ์ว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมระดับเอเชีย และยกให้ศุภชัยเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างในเกมนี้ได้อย่างแท้จริง ชัยชนะในค่ำคืนนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มโอกาสในการเข้ารอบเท่านั้น แต่ยังยกระดับความมั่นใจให้กับทีมจากไทยทุกทีมที่กำลังแข่งขันในรายการเดียวกัน เพราะมันคือการยืนยันว่าไทยลีกไม่ได้ด้อยกว่าลีกใดในเอเชียอีกต่อไป นักเตะไทยมีคุณภาพมีแท็กติกและมีจิตใจนักสู้ที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก หลังเกมจบนักเตะบุรีรัมย์เดินไปขอบคุณแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ถึงขอบสนาม เสียงตะโกน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ต่อไป ดังลั่นอยู่ในหูของทุกคนแม้จะเหนื่อยแต่รอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้า ทุกคนรู้ว่าการเดินทางใน เอ ซี แอล ยังอีกยาวไกล แต่คืนนี้พวกเขาได้สร้างก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้ว ขณะเดียวกันในประเทศไทยโซเชียลแทบแตกแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ ซี แอล สองศูนย์สองห้า ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบนทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว คลิปไฮไลท์ประตูของศุภชัยถูกแชร์นับหมื่นครั้งในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แฟนบอลทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภูมิใจที่ได้เห็นทีมไทยไปคว้าชัยในต่างแดน และเมื่อถึงช่วงสัมภาษณ์หลังเกม ศุภชัยใจเด็ดก็พูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่จริงใจ พวกเรามาเพื่อเก็บสามแต้มเราเชื่อมั่นในกันแอละกันและขอบคุณแฟนบอลไทยทุกคนที่ส่งแรงใจมาให้ คำพูดสั้นๆแต่หนักแน่นนั้นสะท้อนถึงหัวใจของนักเตะบุรีรัมย์ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาในทีม ค่ำคืนนี้ชื่อของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะถูกพูดถึงไปทั่วเอเชียไม่ใช่แค่เพราะพวกเขาชนะแต่เพราะพวกเขาแสดงให้เห็นถึงฟุตบอลที่มีจิตวิญญาณ ทีมที่ไม่ยอมแพ้แม้จะอยู่ในสถานการณ์กดดัน ทีมที่สามารถต่อกรกับทีมแกร่งระดับทวีปได้อย่างสูสี และสุดท้ายคือทีมที่สู้ด้วยหัวใจของคนไทยทุกคน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาจจะยังไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดในเอเชีย แต่คืนนี้พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าศักยภาพของฟุตบอลไทยกำลังเติบโตขึ้นทุกวัน หากยังคงพัฒนาในแนวทางนี้ต่อไป วันหนึ่งความฝันในการเห็นทีมไทยไปถึงรอบลึกของ เอ ซี แอล หรือแม้กระทั่งคว้าแชมป์ก็อาจไม่ไกลเกินเอื้อม เกมนี้จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะในสนามฟุตบอล แต่มันคือการประกาศศักดาของฟุตบอลไทยในระดับทวีป ที่บอกกับทุกคนว่าเรามาถึงแล้ว และพร้อมจะสู้กับทุกทีมในเอเชียอย่างไม่เกรงกลัวอีกต่อไป จากเสียงนกหวีดแรกจนถึงนาทีสุดท้าย ทุกคนในทีมบุรีรัมย์ต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่แนวรับที่แข็งแกร่งห้องเครื่องที่ขยันไม่หยุดไปจนถึงแนวรุกที่เฉียบคมและเมื่อรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนี่คือทีมที่พร้อมจะเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์